ดู หยิบได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามา
เอ่อวุ้น
กินขนมจีนน้ำยาป้าสาวนะคะคุณป้านี่น้ำยาอะไรคะ
น้ำยาป่าค่ะเดี๋ยวเปิดไฟให้
น้ำยาป่า อันนี้น้ำยาป่านะทุกคนขนมจีนร้านป้าสาวนะคะ
ป่า นั่นไอ้น้ำยากะทิ
อยู่ที่ตลาดลำปำ ที่เมืองพัทลุงนะคะ
น้ำยา
ตัวนี้สดใหม่นะคะ ทุกวันเลยนะคะ หยุดทุกวันพระนะคะ สั่งล่วงหน้าได้ นี่น้ำยาป่านะคะ ทุกคนอร่อยมากแล้วผักเขามีให้จุกๆเลย นี่ น้ำยาหอมๆค่ะทุกคน
เดี๋ยวนี้ไม่
มีสามน้ำนะคะ
เย็นนะ
แล้วก็จะมี
ไม่ชอบกิน
ของหวานค่ะทุกคนของหวานมีเยอะค่ะเนี่ย
เออ อันนี้เนี่ยเอามาให้แล้ว
เห็นไหมมีเยอะเยอะมีมีพุทรา
อัน อืมเดี๋ยวประจางเออ
นะคะ พี่สะใภ้ก็หยิบหยิบหยิบนะคะ นี่ผักเขามีให้ไม่อั้นนะคะ ทุกคนขนมจีนน้ำป้าสาวที่ลำปำนะคะ
นี่คืออะไรคะ เต้าคั่ว เต้าหู้ทอดอ่ะ แล้วมีน้ำจิ้มค่ะ
อ๋อ
อันนั้นเต้าอันนี้เต้าหู้ทอดนะ
เขาเรียกว่าเขา
เต้าหู้
คะ ทุกคน
อันที่เราไม่เคยกิน
มีน้ำจิ้ม
ข้าวคั่ว
เออแล้วนี่คืออะไรคะ
เต้าหู้ทอด
ไอ้นั่นถั่วเขาเรียกถั่วถั่วลัดอ่ะถั่วลังอะไรหัวเผือถั่วลัง
เอ่อถั่ว ถั่วมันเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ถั่วลิสง
มันเป็น มันเป็นชนิดถั่วถั่วถั่วบ้านๆนะคะ
อ๋อเออมันเป็น
อันนี้ถั่ว
ลองชิมดูก่อนนะลองชิมดูก่อน
ถั่ว
อันนี้ถั่ว
ลองชิมดู
มันเป็นถั่ว
นะคะทุกคน
มันจะอร่อย
ถั่วเอ่อลูกมันกลมๆใช่ใช่มันคล้ายๆกับ
กินข้างในใช่ไหมอ๋อ พี่ยังไม่เคยกิน
ตลาดลำปำก็เลี้ยวเข้ามานะคะเลี้ยวเข้ามาไม่ไกลค่ะจากอ่าแยกตรงนั้นนิดเดียวเองอันนั้นก็คือบ้านนะคะบ้าน
ถั่วต้มแต่ว่ามันอีกคำหนึ่ง
บ้านแม่ยายนะคะ บ้านแม่ย่า ของหลานสะใภ้ บ้านแม่ของหลานสะใภ้ นี่
ของนางก็เป็นนางไก่
เราก็หิ้วแต่ผัก
อันนี้
นี่ไป
แม่แม่เก็บถุงเขาเดี๋ยวใส่โรงเรียนเขา
สามารถโทรสั่งจองได้นะคะศูนย์ แปด สาม เก้า เก้าสอง
น่ารักสุดๆเลย
สองสี่ แปด เก้า ใครอยู่กรุงเทพสั่งจองได้นะคะป้าสาวส่งให้ได้แต่ไม่รับประกันนะคะ
ส่งได้นะส่งแต่น้ำแกงส่งแต่น้ำแกงได้ส่งห้องเย็นได้
สั่ง ป้าสาวบอกส่งแต่น้ำแกงนะคะ
ได้ค่ะ
แช่แข็งนะคะ
ได้
<laughs>
แต่ขนมจีนไปหาเอาเอง
มีด้วยเหรอ
มีจ้ะ
มาแกง
สั่งสั่งน้ำแกงแล้วไปทำเองได้นะคะผักสดไปหาซื้อเองนะคะ
มีมีส่งได้ จ้าไปหาเอาเองมีแต่น้ำแกง
นี่เลย
ข้าวยำไม่รู้วันนี้เขาขายไหมข้าวยำก็มี
อร่อยนะคะทุกคน สมคำล่ำลือแน่นอน
เอาทีละอย่าง
อ๋อ
อืม
นี่กินนี่ก่อน เดี๋ยวมันจะเยอะไป
เราก็ลองตุ๊กเลยนะ
อืม
ได้น้องได้ได้
อันนี้ผักดอง
ผักดองมีผักดองด้วยทุกคนเฮ้ย ผักดองด้วย มีขนมเยอะมากขนม
เป็นคนชอบกินผักนะ เอาเลยตามสบายลูกตามสบายตามสบายตามสบายพอดีชอบกินผัก
ขนมทางใต้นะคะ ขนมทางใต้ที่พัทลุง
มีอยู่ซอยหนึ่งที่บ้านอ่ะเขาก็ขายอาหารใต้เหมือนกัน
ตามสบาย
สามารถมานั่งกินที่นี่ได้นะคะ
ตามสบายเลย
ท่านใดอยู่กรุงเทพต่างจังหวัดนะคะสั่งน้ำยาไป
สั่งได้นะคะน้ำยาสั่งได้ค่ะ
ทำเองได้ น้ำยาสั่งได้เขามีเพจ Facebook ด้วยนะคะ Facebook เพจขนมจีนน้ำยาป้าสาวนะคะที่ลำปำค่ะทุกคน ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจให้พุงกลางๆกันนะคะ ทุกคน
น่ารักสุด
คุณป้าค่ะ
โฆษณาเรียบร้อย
คุณป้าเขาหัวเราะใหญ่เลยแอดมินมาโดยตรง
คิดตังค์
โอเคนะคะ ทุกคน
คิดตังเลยค่ะ
เช้านี้ขอให้สดชื่นแจ่มใสนะคะยิ้มรับความในสายฝนโปรยปลายนะคะ
แต่นี่ไอ้นี่ต้องเลยเจ๊ซึ่งไอ้นี่ไอ้ยี่สิบบาทไอ้
ทุกคน
ตัวยี่สิบ
สายฝนโปรยปลายมากเลย ที่นี่นะ
อ่า
ตั้งแต่ออกกรุงเทพมาฝนตกไม่ไม่ขาดสายเลยนะคะ
อ่า หกสิบ
ฝนตกตลอดการเดินทางแล้วเมื่อคืนนี้ตกแบบถล่มทลายล้างหลังคาบ้านทุกหลังคาเรือนเลย
หกสิบไก่นี่ อ่าหกสิบไก่นี่แต่ไก่นี่ไก่นี่ต้องลอย ไอ้นี่เจ๊นี่หกต้องลอย หกสิบอ่าต้องลอย ไอ้หกไก่หกสามสิบ
โอเค แอดมินขอตัวร่ำลาไปทานขนมจีนก่อนนะคะทุกคน
ไอ้นี่มันสองร้อยสองร้อยเออ
ไอ้ไอ้นู้นสองร้อยไอ้นู้นแต่นะ
ขอให้โชคดีค่ะ
ออกคลิปสองร้อยคลิป
สองร้อยสิบไปสามร้อยแต่ก็